สวัสดีค่ะ เรามาต่ออีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ อันนี้ก็คือคออีกด้านหนึ่งนะคะของน้องเวฟนะ นี่นะคะ รู้สึกเห็นได้ชัดเลยว่าดีขึ้นเยอะมากกว่าครั้งที่แล้วนะคะ นี่ อันนี้คือคอด้านนี้เรากดรอบที่2หรือรอบที่3นะพี่วิ
จำบ่ได้
จำไม่ได้
<laughs>
แต่ต้องไปไล่ดูที่คลิปนะคะ น่าจะรอบที่3รอบที่3ไหมน้องเวฟ
จำบ่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้อีก <laughs> นะคะ ที่สังเกตได้ชัดมากก็คือสิวของน้องลดลงนะคะ แล้วก็รอยแดงของพื้นผิว ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่สิวของน้องนะคะ พี่กุ้งจะไม่ค่อยได้ใช้เข็ม เพราะน้องเป็นคนผิวบาง ใช้ครีมมีสารมาก่อน เส้นเลือดฝอยฟู ถ้าเราใช้เข็มมาก เลือดจะไหลเยอะ ต้องกรีดตึงๆถึงจะเห็น เริ่มอึแล้ว
เริ่มเจ็บ
เงยให้สุด ถ้าเงยให้ตึงมันจะไม่เจ็บ
พี่ไปเท้าเดี๋ยวเปลือกเหงื่อออกเลย
จะบอกว่าเป็นสิวที่กดยากมาก เพราะเราต้องกด ย้อนขึ้นมาที่หัว มันไม่ได้กดธรรมดานะคะ
อืม
กว่าจะได้แต่ละคลิปมันไม่ง่ายเลยนะคะ ลูกค้าที่รัก พี่กุ้งฝากดูก็ตามผลงานไปนะลูกนะ เงยหน้าลูก เงยหน้านะ การตึง จะทำให้หนูเจ็บน้อยลงลูก โอเค สุดท้ายแล้วลูก ไม่ไหวแล้วใช่ไหม พอแล้วค่ะ นะคะ เพราะว่าน้องไม่ไหวแล้วนะคะ เราก็จะไม่ทนนะคะ คำว่าของพี่กุ้งคือการกดสิวไม่ใช่ว่าต้องเอาให้สุด เอาให้สวย เอาให้แบบให้เห็นกันไม่ใช่นะคะ การกดของพี่กุ้งอยู่ที่ลูกค้านะคะ เวฟเจ็บไหมลูก พูดได้ลูก พูดตามความรู้สึก
เจ็บ
เจ็บ ถ้าเราเจ็บนะคะ เราก็พอพี่กุ้งเค้นบังคับให้กดต่อไหม
ไม่ครับบังคับครับ
นั่นแหละนะคะ การกดสิวที่ดีต้องกดตามผิว แล้วก็ตามที่ลูกค้ารับไหวนะคะ หลังจากการเคลียร์สิวเสร็จแล้วเราจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิว ตัวละลายหัวสิวลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็มาร์กลดรอยแดงด้วยอะโลเวราเจลนะคะ เป็นว่านหางจระเข้ลดความแดงแห้งลอกของผิวค่ะ แล้วก็มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนั่นเองนะคะ หากใครสนใจนะคะ ไว้ติดตามผลกันคลิปหน้าของน้องเวฟได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ